มืดหน่อยอะไรก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ หมกสะบัดมาสาธิตจุฬา จะบังเอาแล้วโดนตัดครับมอลเลสวนตัดได้แล้วได้ยิงตรงนี้ติดเซฟครับเมื่อ สักครู่นี้ฟาวล์นะครับ อ่าครับคึงได้ขวาขยับเอาแล้วครับแล้ว จะดีดเปลี่ยนสวนทางตรงนี้ครับ ค่อยๆก้าวมาลองหลอกเลยครับแบบนี้แล้วจิ้มกลับมาแล้วตวัดแล้วหนึ่งศูนย์เลยครับ โอ้โหขึ้นนำแล้วครับในด้านสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับดูภาพช้ากันครับ โอ้จังหวะฟรีคิกเลยครับ นี่ครับ โอ้แล้วดูครับลูกศูนย์ครับซัดตรงกลางหายเลยครับ ไหลมาแล้วตวัดเอาสองเลยครับ คนเดิมครับทรงภูมิเกลียงเกิดไกลครับ โอ้โห ภาพช้ากันหน่อยครับดูครับ ไหลมาแล้ววิ่งมาสอดครับหมายเลขสิบสามครับตัวเก่งของทีมครับนพวิทย์มณีไพโรจน์ สั้นๆแล้วลองซ้ายตรงนี้เอาแล้วได้เลยครับสามครับรอบนี้เป็น นพวิทย์มณีไพโรจน์ครับ จังหวะได้ประตูของสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับโอ้โหท่า signature เลยครับ สวมมงกุฎแล้วครับวันนี้ ยังตามมาเก็บอาชิระคึงคึงหมุนได้สวยอาชิระข้างในรออยู่อาชิระไปเองอาชิระจิ้มเลยตรงนี้แล้วโอ้โหปัดได้ครับผู้รักษาประตูของมอเรสวนครับเล่นสั้นๆมาตรงกลางมาแล้วยิงสวนเลยเอ้า ได้ครับโอ้โห สี่ศูนย์ครับ โอ้โหอาครับเลี้ยงหน้ากันมายิงเลยครับรอบนี้เป็นหมายเลขเจ็ดครับรณกรพนิชโชติอนันต์ครับดูครับไหลคึงมาแล้วยิงสวนเข้าไปครับ สี่ศูนย์ให้สาธิตจุฬาครับรณกรพนิชโชติอนันต์ ผมว่ากันต่อครับลูกที่สี่มาแล้วครับ เอาไหลมาขึ้นมาชิระประตูโล่งๆโอ้โหยิงไม่เข้าครับ ร้านกาแฟอยู่หลังสนามครับเอาเล่นมาแล้ว ก็ หยัดมาตรงนี้เกี่ยวได้แล้วนพวิทย์ดึงดึงหาช่องแล้วตามจิ้มแล้วบล็อกได้ตรงนี้นพวิทย์หงายท้องไปไม่ได้ว่าอะไรครับปังมาที่บอลลูกนี้จะได้ไม่ได้ครับ จุดโทษสองจังหวะนะครับต้องเล่นสองจังหวะนะครับจะยิงโดยตรงไม่ได้นะครับ นะครับลุ้นกันครับจังหวะนี้ ผู้เสียสัญญาณวิ่งมายิงแล้วติดบล็อกครับโอ้โหยังรอดครับสาธิตจุฬาครับโอ้โหได้ corner ต่อครับ หมอนอสู้ๆครับทำได้ทำได้อะครับคอมเมนต์ยังอยู่แล้วตรงนี้ตะวันแล้วโอ้โห บุรพลประเสริฐโสภานะครับ อ่าครับแล้วยัดตรงนี้โอ้โห tap in เสาไกลครับไม่ได้ครับโอ้โห มีบังนิดนึงแล้วผู้ตัดสินเป่าจบแล้วครับ ยินดีนะครับ congratulation ด้วยนะครับไปเข้าชิงอีกปีนะครับดูว่าจะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่ารอติดตามรับชมเลยครับและชิงชนะเลิศนะครับ